สวัสดีครับผม ครับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาบอกนะครับวิธีการ capture หน้าจออีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ผมจะใช้คีย์ลัดนะครับในการ capture หน้าจอหรือจับภาพหน้าจอนะครับโดยเป็นส่วนๆโดยปกติแล้วผมเคยสอนไปแล้วนะครับการ capture หน้าจอแบบเต็มจอนะครับแต่ไม่ได้จับเป็นบางส่วนนะครับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาบอกคีย์ลัดนะครับคีย์ลัดนั้นก็คือนะครับกด แป้นพิมพ์นะครับที่ Windows Shift S นะครับผมกดพร้อมกัน 3 ปุ่มนะครับ จะได้ภาพนี้มาครับรอดูนะครับ เราจะได้ส่วนนี้มาเห็นไหมครับ เนี่ยครับ อันนี้คือโปรแกรมนะครับเป็นคีย์ลัดนะครับเราสามารถ ลากนะครับเห็นตรงนี้ไหมครับเนี่ยลูกศรที่ผมสามารถลาก ส่วนที่เราต้องการได้นะครับดูนะครับ เนี่ยครับ อย่างเงี้ย นะครับหรือลากแค่นี้ก็ได้นะครับอันนี้คือการ capture หน้าจอนะครับ เนี่ยครับจะได้หน้าจอมานะครับเขาจะมี Snip Save นะครับให้เรากดเข้าไปเลยคีย์บอร์ดตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับก็จะได้ภาพมาแบบนี้อันนี้คือการ capture หน้าจอนะครับที่ผมใช้บ่อยมากนะครับมีประโยชน์ด้วยนะครับในการเราถ้าเราต้องการรูปภาพจากอินเทอร์เน็ตหรือ จากเครื่องคอมของเรานะครับโดยปกติแล้วผมได้สอนวิธีการ capture ไปแล้วแต่เป็นการ capture ทั้งหน้าจอนะครับเราไม่สามารถ ตัดบางส่วนของหน้าจอได้แต่เราต้องการบางส่วนของหน้าจอเราก็ใช้วิธีนี้ได้นะครับ เดี๋ยวลองมาทำอีกทีนะครับอันนี้ขออนุญาตยังไม่เซฟนะครับ กดปุ่ม Windows Shift S นะครับผม เราจะได้แบบนี้นะครับพอได้แบบนี้นะครับก็ให้เราลากส่วนที่เราต้องการหรือจะลากทางหน้าจอก็ได้ในที่นี้ผมจะลากเฉพาะตรงนี้นะครับนี่ผมจะเอาเฉพาะตรงนี้นะกด เขาจะเด้งแบบนี้ขึ้นมาให้เรานะครับคราวนี้ให้เราคลิกเลยครับคลิกตรงนี้ครับ จะได้ภาพรีวิวขึ้นมาแบบนี้ถ้าเราโอเคกดเซฟครับ นะครับกดเซฟเสร็จนะครับคราวนี้ก็ให้เรา วางนี้ครับ เรียบร้อยครับเพียงแค่นี้นะครับเราก็จะได้รูปภาพที่เราเซฟเอาไว้เมื่อกี้ผมเซฟอยู่ใน Picture นะครับเดี๋ยวผมจะไปดูนะครับผม อยู่ไหนเอ่ย เนี่ยครับ ไม่ใช่อันนี้อีกอันหนึ่งผมเซฟไว้ นี่ครับ นี่เดี๋ยวผมจะดับเบิลคลิกนะครับ ผมก็จะได้ภาพมาแบบนี้นะครับอันนี้คือการ capture หน้าจอแบบ เต็มจอกับแบบบางส่วนนะครับ โดยใช้คีย์ลัดง่ายๆเลยครับ ปุ่ม Windows Shift H นะครับผม ลองนำไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับ เพราะว่าผมใช้วิธีนี้ตลอดนะครับผมในการทำงานนะครับ หรือการเก็บภาพหน้าจอหรือในเว็บไซต์ต่างๆนะครับ เพราะถ้าคุณผู้ชมดูแล้วเห็นมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ NN สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel นะครับผม ส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับ NN สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel ก็ สวัสดีครับ